โอเคครับผม
Okay.
คลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็กลับมาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ดงดิบ C นะครับทุกคน อีกหนึ่งเซิร์ฟประจำผมเอง และเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นแนวของ rare สุดมันนะครับ แนว Amazon ผสมฟรีแลนซ์ที่สำคัญคือเซิร์ฟเนี้ยเป็นเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วของมีราคาเอาสตรีมเมอร์คนทำคลิปมาบ่อย แล้วก็มีกิจกรรมมาเยอะมากมาย อย่างเช่นคลิปนี้นะครับ มาส่งท้ายปีบอกเลยว่ามีกิจกรรมโคตรเยอะของแจกโคตรเยอะนะฮะ แต่ก่อนจะพาไปดูเนี่ย ขอแจ้งข่าวหน่อยละกันว่าตอนนี้เซิร์ฟนะครับได้มีการปรับสมดุลใหม่นะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ ปรับที่ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟได้ปรับให้เซตแต่ละอันนะครับ ไม่ห่างกันมากจนเกินไปอ่านี่บอกเลยว่าสายงบน้อยมียิ้ม
No.
ที่สำคัญตัวละครเช่าลดราคา แถมความสามารถตัวละครเช่าเนี่ยให้ใกล้เคียงตัวละครรุ่นใหญ่ในเซิร์ฟด้วย ก็ปกติตัวละครแพงๆของคนในเซิร์ฟที่แบบว่าเติมมาเยอะเนี่ยมันจะโหดมากต่างกับตัวเช่าเยอะใช่ไหมตอนเนี้ยถูกปรับให้ไม่ห่างกันมากนะครับ บอกเลยว่าตอนเนี้ยเอาใจสายงบน้อยสายฟรีมากยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าทั้งเซตตัวละครสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับโปรโมชั่นเปลี่ยนรูปแบบนะครับ จากปกติเติมการันตีราคาต่างๆ ตอนนี้เป็นมาในรูปแบบสุ่มกล่องนะครับ สุ่มเซตก็คือเติมเยอะเติมน้อยโอกาสเท่ากัน เพราะว่าจะได้เป็นกล่องมาที่เหลือก็ต้องวัดแล้วว่า คุณจะดวงดีเปิดได้หรือเปล่านะครับถ้าดวงดีก็กล่องสองกล่องก็ได้หรือคนมันจะเกลือเนี่ยเปิดกี่กล่องมันก็ไม่ได้เว้ยแต่แค่อย่างที่บอกว่าถ้าเติมเยอะเนี่ยก็จะได้กล่องเยอะกว่าแค่นั้นนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าปรับครั้งนี้สายฟรีสายงบน้อยยิ้มแน่นอนกุ้มกิ่มนะครับนอกจากนั้นนะครับทุกคนของในกล่องเนี่ยสามารถมาดูได้นะครับแล้วจะบอกว่าเออของเติมสะสมนะครับทุกคนมันเป็นแบบว่าของสถานะถาวรนะครับถามว่าสถานะถาวรคืออะไรไม่ปรับ drop สถานะลงนะครับที่สำคัญคือสามารถเก็บไปอัปเกรดได้ด้วยอือบอกเลยว่าโคตรตึงส่วนของในกล่องนะครับก็เดี๋ยวอันนี้มีของในกล่องใหม่ทุกคนสามารถเข้าลิงก์กลุ่มที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับก็ชื่อกลุ่มตามนี้เลยนะครับทุกคน
Okay.
Amazon C Freelance ดงดิบ C เห็นไหมทุกคนเนี่ยอันนี้คือชื่อกลุ่มนะก็เข้าลิงก์กลุ่มมาใต้คลิปมาโหลดมาเล่นมาสมัครแล้วก็รายละเอียดเนี่ยมาดูกันได้นะครับที่หน้าปักหมุดตรงนี้แนะนำเห็นไหมทุกคนก็จะมีโพสต์ใหม่อันนี้ทุกคนโพสต์เห็นไหมว่าเขาจะมีบอกอยู่ว่าเนี่ยของเข้ามาในกล่องเนี่ยสามารถกดดูพวกนี้แล้วก็ดูในคอมเมนต์ได้นะครับว่าของแต่ละชิ้นที่เขาเขียนไว้ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างเห็นทุกคนเนี่ยนี่คือมีดบีไหม <laughs> มีถังเห็นไหมทุกคนปืนกล สาม เอส ไม่ปรับสถานะรู้สึกว่าปืนเนี้ยผมไปดูมานะไม่ใช่ปืนเติมสะสมด้วยแสดงว่าไอ้ปืนเนี้ย สาม เอส เนี่ยสามารถลุ้นเปิดได้ในกล่องนี้และไม่ปรับสถานะด้วยเป็นปืนถาวรแล้วก็เอาไว้อัปเกรดได้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยก็ลองมาอ่านได้เองในกลุ่มเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีกิจกรรมมาใหม่ทุกคนก็คือกิจกรรมนี้ฮะทุกคนแจกตัวละครเช่าฟรีคริสต์มาสตั้งแต่วันนี้จนถึงปีใหม่นะครับทุกคนหากกดเช่าไม่ได้ให้ทำการเปลี่ยนกระเป๋าก่อนแล้วกลับมาเช่าใหม่ออกเกมเข้าใหม่ทุกคนอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับเผื่อใครปีใหม่อยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรือว่าระหว่างเราไปเที่ยวเนี่ยก็ตอนนี้คือมันตั้งแต่วันนี้ไงจนถึงปีใหม่ก็มาหาเช่าตัวละครเช่าตัวนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะฮะประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกว่าลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลย มาครับท่านผู้ชมผมก็มีกล่องอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน กล่องนะครับจริงๆคือคิดว่าน่าจะเปิดไม่ครบหรอกเพราะว่ามันเยอะมากนะครับทุกคนก็ปกติเติม หนึ่งพัน นะครับจะได้ประมาณสามร้อยกล่องผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ก็ประมาณโปรโมชั่นผมในตัวผมเนี่ย สามพัน บาทนะครับเรามาลุ้นเปิดดีกว่าว่าจะได้ สาม เอส หรือเปล่าบางทีผมขอเรียกว่า สาม เอส ว่าหมื่นแล้วกันเพราะว่ามันเป็นของที่สุดแล้วครับทุกคนเรียกมาดูอลังการหน่อยแล้วกันนะครับมาดูว่าวันนี้ผมจะได้หมื่น สาม เอส หรือเปล่านะครับทุกคนไม่รอช้านะครับทุกคนเปิดเลยละกันไม่รอช้าไปอย่างรวดเร็วนะครับทุกคนจริงๆคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าผมต้องมาบวกกับไอเกอร์นะเว้ยผมแอดมินอะนัดผมกับไอเกอร์ประมาณสามทุ่มแต่ไอเกอร์มันหายแล้วทุกคนผมไม่รู้มันไปแอบหากิ๊กหาเมียน้อยหรือเปล่านะผมก็รอมันจนถึงครึ่งผมก็โอเคบอกแอดมินว่าผมขอทำก่อนเลยละกันแอดมินบอกโอเคงั้นก็รีวิวของใหม่กิจกรรมใหม่แล้วก็ทำการเปิดกล่องเลยละกันผมก็โอเควันนี้ถือว่าเปิดกล่องเดี๋ยวดูก่อนถ้าเวลาเหลือเนี่ยผมอาจจะไปหายิงคนแถมท้ายคลิปละกันแต่แอดบอกว่าเถื่อนมากคนตึงมันแบบโอ้โหมันเอาตึงเลยโปรใหม่เนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้าถึงกันได้อยู่ที่ดวงนะครับก็เลยแบบว่าให้หาผมหาตี้ไปด้วยผมก็โอเคนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเปิดกล่องเสร็จอาจจะไม่เล่นแป๊บๆแล้วกันทุกคนปลอมตัวไปเล่นนะครับแต่ตัวละครบางโตเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีใครมีป่ะพอในแอดบอกว่าให้เล่นตัวละครนี้นะครับทุกคนมาดูซิว่าจะมี สาม เอส ออกหรือเปล่าแต่ถ้าได้มานี่คือก็น่าจะไม่มีใครรู้อ่ะเอ้ยน่าจะเห็นเลยเพราะว่าในคลังผมนี่เป็นคลัง ไอ ดี เปล่าอันนี้ ไอ ดี ใหม่นะเพราะว่าไม่มีของโหดเลยมาเดี๋ยวผมจะเปิดอย่างรวดเร็วแล้วกันเอางี้ว่าผมว่าไหนแล้วก็ชิวๆละวันนี้ผมจะเปิดให้ครบเลยพันกล่องนะครับเพราะผมอยากรู้ว่า สามพัน บาทเนี่ยกูจะได้หรือเปล่า สาม เอส สักชิ้นหนึ่งมันจะมีไหมทุกคนเพราะตอนนี้คือที่บอกว่าคลังเราเนี่ยมีแค่ของเริ่มต้นตรงนี้นะครับทุกคนมาไม่รอช้านะครับทุกคนขออนุญาต speedrun ในการเปิดกล่องเลยแล้วกันนะครับแล้วถ้าผมได้ของดีเนี่ยผมจะตัดคลิปให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยตรงนี้ได้ของดีๆของว้าวๆนะครับทุกคนไปเริ่ม ตอนนี้ผมเปิดไปสักพักนะครับมันมีเด็กเข้ามาในเซิร์ฟมาทักผมเว้ยเฮียแม่งกูสารีบเปิดว่าจะได้ไปบวกซะหน่อยรู้สึกว่านี่ได้ของมาหนึ่งคือดาบเซนสึนะผมไปดูมามันเป็นของเกรดอันนี้เอาไปอัปเกรดได้ปะไม่มั่นใจเหมือนกันครับทุกคนนะแม่งมากดอีกแล้วขออนุญาตเปิดต่อ อุ้ยได้มาอีกอันหนึ่งครับทุกคนอันนี้จะเป็นของดีสุดตอนนี้มันเป็นคาน S นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เคยได้เกิน S เลยตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่ง S นะครับก็คือหัวนี้หัว S นะครับถึงเท่าไหร่อ่ะมันดูได้ไหมความถึกดูไม่ได้นะแต่คือน่าจะดีสุดตอนนี้นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนครับตัวละครบ้านนี้นะครับ
ดีเฮียหัวเอสเลยเหรอ
หัว S เลย โทษครับผมเปิดมาจากห้าร้อยกล่องเหลือยี่สิบหกกล่องละโคตรเมื่อยนิ้วเลยดีแล้วที่ผมเปิดแค่ห้าร้อยเพราะว่าต่อให้น้องๆพวกนี้ไม่เข้ามาในเซิร์ฟนะผมก็จะเปิดแค่ห้าร้อยแหละเพราะว่าตอนแรกพูดว่าจะเปิดถึง หนึ่งพัน พอไอ้พวกน้องๆมันเข้ามาเนี่ยผมเลยว่าจะรีบเปิดถึงแค่ห้าร้อยแล้วก็ไปเล่นใช่ไหมแต่เอาตรงๆถ้าผมเปิดตอนเนี้ยแค่ห้าร้อยก็เหนื่อยแล้วว่ะจริงๆแม่งปวดนิ้วชิบหายเลย อยากให้มีระบบเปิดทีละสิบกล่องว่ะ <laughs> เปิดไม่ได้หรอกเก็บของก็เหนื่อยทุกคนเนี่ยเก็บของเนี่ยเออผมพยายามเปิดไม่ให้มันเกินหน้านี้นะครับเพราะว่าถ้าผมเปิดเกินเนี่ยมันต้องเลื่อนไปถ้าเลื่อนไปเก็บเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับถ้าเลื่อนไปเก็บอ่ะโอเคเนี่ยถ้าเลื่อนไปเก็บมันจะเหนื่อยอย่างงี้ไว้แบบว่าเนี่ยผมจะต้องเก็บอย่างเงี้ยต้องเลื่อนไปเก็บแล้วก็อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเลื่อนขึ้นมาเองไงทุกคนก็เลยแบบว่าเปิดทีละยี่สิบโอเคก็สรุปนะครับเปิดไป เยอะชิปหายนะห้าร้อยกล่องได้ของดีสุดเป็นแค่คาร์ด S นะครับมาไปรออะไรอะทุกคนบวกเลยครับทุกคนท้ายคลิปนะครับจริงๆคือเห็นแอดมินโพสต์ลงกลุ่มไว้แหละโอ้โหรู้สึกผิดเลยว่ายิวกับเกอร์มาสามทุ่มนะครับแหม มาสามทุ่มเกอร์หายทุกคนรู้ไปเลยว่าถ้าวันนี้ผมไม่ได้ยิงหรือมาช้าเพราะใครเพราะไอ้เกอร์แม่ง คุยยังดิบยังดีอ่ะโอ้โหมาเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดของไปเล่นเลยละกันนะครับผมไม่รู้ว่าต้องเล่นเซตไหนแล้วก็เออผมลงวิดีโอใหม่มาแล้วผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟนี้เลยเว้ยเมาส์ตอนนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ปรับเมาส์ก่อนขอปรับเมาส์ก่อนเมาส์เมาส์เร็วมากเมื่อกี้เข้าไปเล่นเซิร์ฟเมาส์เร็วมากนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตจัดของเล่นเลยกันดูเห็นไหมแกมีคนประกาศหนึ่งหนึ่งเล่นเซต A ผมเอาสัก A ไปเล่นแล้วกันเพราะว่า S เนี่ยมีไม่ครบเซตอยู่ดีเว้ยเอา A จะแหละทุกคนเซตนี่เลยทุกคนเบียร์คุรันนะครับทุกคนนี่ A กูมีปืน A ไหมมีแจ๋ว
คน
มาจ้าแล้วกูมาละแล้วกว่าจะมานะคือจริงๆคือวันนี้จะไม่บวกก็ได้นะเพราะว่าไอเกอร์ไม่มาแล้วไงแอดก็บอกให้รีวิวกล่องให้มาซะเยอะเลยกูเมื่อยกูยังไงกูต้องมาเล่นนะครับโอเคปิดท้ายนะครับตั้งเซตหนึ่งเซต A ลุยแล้วกัน
ทำทำ
โอ้เลยมาโคตรเร็วเลยแบบเมาส์อะ
ลงไปทำคลิปมาแล้ว
เข้ามาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
เข้ามาแล้วมาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
สตรีมเมอร์มาแล้วเฮีย
มาคนเดียวเนี่ยไอเกอร์หายนะแล้วเขาได้สามทุ่มมาแล้วกูมาตอนนี้คือประมาณสี่ทุ่มมานะครับแต่ที่บอกว่าวันนี้แอดบอกแล้วว่าผมบอกแอดแล้วว่าจะทำคลิปก่อนแอดก็ให้ไปรีวิวกล่องไปอะไรไปนะครับ มาลุย
นิโกทีซัม
โกทีซ้ำใครวะ ใครไม่ได้โกทีซ้ำเลยปะ ลงมาแล้วทุกคน
มาแล้ว
เหรอ
นั่นไง
นู่นนู่นนู่น
นู่น
นู่นเนี่ย
รอมันรู้หมดเลยนะมันมันคือมันเห็นชื่อแปลกๆคือมันรู้ว่าเป็นคนทำคลิปเลยเหรอโอ้โห เอบวกบ้านหรืออะไรวะเมื่อกี้
สตรีมเมอร์มานี่
ว้าวว้าวว้าว
เขาวิ่งอยู่นั่นเหรอเขาวิ่ง
มาพี่โตมา
มันเหรอ
พี่โตมาพี่โตมาตัวละครที่ผมไม่รู้ว่าโกงแค่ไหนนะครับเป็นตัวละครได้เป็นตัวละครบินปะ
สองสอง
อันนี้ สอง X สอง X สอง X ยังไปไหนไม่รู้พวกมึงอ่ะสอง X อ่ะมีแต่กูเนี่ย จริงๆผมมาได้สามทุ่มนะครับแต่เกมผมก็จะรอก่อนกะว่าถ้ามันมาครึ่งชั่วโมงก็ยังทันเพราะว่าค่อยเปิดทีพีหลังเล่นก่อน แม่งไม่มา
อันนี้อันนี้ต้องหนึ่งหนึ่งครับผมอันนี้ต้องหนึ่งหนึ่งนะ
ไม่เอา
ครับมาเลยครับมาเลยเข้ามา
เดี๋ยวผมเดินหาอยู่ ผมแบบไปกับล้อมต้องหาที่จุกได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
ทั้งหมด
ผมแจกตามที่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลยเมาส์โคตรเร็วเลยผมปรับเมาส์ไม่ถูกว่ะต้องปรับเมาส์ใน document ว่ะเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันปรับเมาส์ มันไม่โชว์เลขนะครับเมาส์
ข้างบนเขาบอกแล้วสตรีมเมอร์มาแล้ว
มันเอาปืนอะไรยิงกูวะน่ะลูกซองอ่ะแต่ผมโดนปืนเกรดเดียวผมฆ่านะครับแต่ลูกซองไม่ลูกซองเหี้ยอะไร กูแวะชมเลยแวะชมเลย กูโดนเหี้ยอะไรวะน่ะ
โอไลปืนสไนเอ
แม่งตกมาเถื่อนเกินแล้วเซ็ตกูก็ไม่เหลือเนี่ยคือมันเหลือแต่ไม่ครบหัวครบตัวครบปืนไง
มีเซ็ตขาย
เหี้ยต้องมันเซ็ตบีนะนะดูดิโหเอ ตัวสามพันสามพันกี่คนไม่รู้อ่ะดูมาเล่นดิ โอ้โหแล้วเมื่อก่อนหน้าเซฟอ่ะผมเลยแค่บีอ่ะตอนเนี้ย
ตีตีไหนเคสไหนเซฟหมดมารับได้ครับ
ตัวละครเช่าปะตัวละครเช่ามันน่ารักดีปะ
พี่โต
พี่ชอบตัวละครเช่าปะพี่โตเราแตกแล้วพี่โตไปก็แตกแล้วนะ แม่งจ้องกูใหญ่เลยแต่ละคนอ่ะ
ทำไมทำเล็กเล็ก
หามเล็กๆโอ้โหเดี๋ยวพูด
เปิด
เซตเอสี่สิบรูปี
จุกอย่างไรแล้วกูมา
สี่สิบรูปี
มามา
เฮ้ยใครโผล่นี่พี่โตมาแล้วที่คนจะได้เยอะเร็ว
แม่งเอ้ยใครตีผมมาไม่รู้ว่ารับกันได้ป่ะ
โตมา
บอยจอมกวนใครไม่รู้อ่ะขอบคุณมาก
โตมาชิกุรุ
โตมาชิกุรุ
ไม่โตมาชิกุ
กูจะรู้อ่ะที่จะไหวเหรอวะ A ไม่มีน่ะ A ผมก็บินไม่ครบเซต A บวกก็บินไม่ครบเซตจะเล่น A บวกก็ไม่ได้เขาดูเข้าใจผมนะว่าผมไม่เล่น A บวกมันก็มีไม่ครบเซตได้ยังไงอ่ะเห็นว่าราคาผมก็มาเปล่าๆต้องเปิดหาเองเว้ย
ขอบคุณมากนะครับที่โปรเจกต์
แต่ที่อะไรวะ
ตอนไม่ได้นะครับผมพูดไปแล้ว บอยผมใจสองร้อยอ่ะคือคนละห้าสิบบาทสี่คนอ่ะ ในไม่มีเซตแล้วเพราะว่ามันเป็นคนในยูทูบ
มีตี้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 เว้ยมีตี้เว้ยมีตี้เว้ยมีตี้เว้ยมาดิมีตี้เว้ย ต้องเครียดเหรอวะน้องกูโดดสูงโดดสูงแม่งโดดสูงแม่งก็ไม่ใช่ดีเสมอไปเว้ยเคลียร์น้ำวิ่งกันหมดเดี๋ยวซื้อน้ำวิ่งไปหนึ่งนะรอบนี้เดี๋ยวมันน้ำวิ่งมา เอาเยี่ยมหมดแล้วว่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเขาวิ่งเข้านะ โอ้โหอย่าหันกลับไปเชียร์ เป็นไงน้องน้องขอขอน้ำวิ่งแป๊บนึงน้องน้องอย่าเพิ่งนะ โคตรด่วนมีตี้ด้วยมีตี้ด้วยมีตี้ด้วยมาดิมาดิมีตี้เว้ย แต่พอมีตี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะมาคิวแรกกูมาละนะครับ เปล่ามาละไม่รู้อะ นับหมดอะ
เฮ้ย
นี่ผมเลยเซตเอว่ะ
เฮียใส่หัวตรงนี้เลยเหรอ
แต่ขวาคม
เว้ยเว้ยจ้า
โอ้ยตีผมเข้าเซฟ
ว่าตัวไหนไม่รู้นะ
เซตเองอยู่เซตเองอยู่ที่ผมอยู่ยังไม่เข้าเซฟเข้าละ
โดนแล้วโดนแล้ว
แต่ตอนนี้เซตเองกูแตกโคตรเร็วแต่ไม่มีตี้แต่พอมีตี้แล้วรู้สึกว่าดูดิเล่นแค่บียิงคิวเลยตอนนี้นะครับ
ไม่เข้าใจว่ะ
อุ้ย โดนเองแล้ววะ อุ้ยขออีกตาที่ผมว่าผมตอนนี้ผมมีตี้ละขออนุญาตเปลี่ยนเซตเอาที่แบบว่าดีกว่านี้หน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าตีผมมันใช้ได้แล้วตีผมใช้ได้อยู่หรือจะเปิดหาของเลยปะเฮียเดี๋ยวขอไปหนึ่งนะทุกคนอยากได้เอเล่นว่ะ
ไอ้ยิงยิงผมจะยิงเล่นหน้าโซนอยู่
เอ๊ะบวกอยู่ไหน ไหนไหนไหน
ถึงแล้วแหละ
มีพี่พวกขายคืนด้วย
แบบนี้กูมีเยอะ
สามสิบสามสิบ
กูมีเยอะกูไม่เอาหรอก
มันก็หมด
ขายเซตเอขายเซตเอสี่สิบรูปี
หมดหมดกูก็เติมเติมใหม่รออะไร
คือว่ามึงเจอผม
เอ้าหลุดเฉยเลยเอ้า ก็ดู ไอ้เหี้ย ผมเปิดได้ สาม เอส แค่ S เดียว ไอ้เหี้ยดวงดีท้ายคลิป what the fuck อันนี้ผมกลับเปิดหา A เสือกได้หมื่นสาม S ดวงดีเกินบวกวิ่งไวถึงห้าลีห้าอุ้ยเดี๋ยวเขาเข้าไปหาที่เดิมก่อนไอ้สัตว์ ไอ้เราไม่ได้จะหาเพราะมันเซิร์ฟโนแรงไงทุกคนมันเซิร์ฟโนแรงเว้ยเฮีย กูได้ครับคอนเทนต์คลิปนี้ละได้เฉยนะครับกะว่าจะเปิดหา A เล่นได้ S บวกไม่พอได้ สาม S เด้งเลยนะครับโอ้ my god โอ้โหคนดูหาว่าจะฉากหรือเปล่าครับวันนี้ดวงดีนะ
ไม่เจ็ด
เอาจริงกูเอาจริงนะสี่สิบบาทกูซื้อ
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยตีตีเมื่อกี้ตีหน่อย
จริงกูซื้อถ้าสี่สิบบาทซื้อ
กูมีกูมีเจ๊กกูมี
เจ็ดมาแล้ว
ได้บัญชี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 
กูมี
เฮ้ย
พร้อมเพย์พร้อมเพย์เจ็ด
ตี ตีพี่โตหน่อย
อ่า
เมื่อกี้พี่โต
เจ๊ก
ประมาณนี้วะ
เปิดเปิดของแล้วตีพี่โตพี่โตเต้งพี่โต
กูมีเจ๊กกูก็มีเจ๊ก
เฮ้ยพี่
เด้ง
เจ็ดอยู่ไหน
ยูพี่ยูพี่ยูพี่ยูหนึ่งผมนะพี่
อันนึงน้องเมื่อกี้เปิดกล่องได้สาม S ดีเด้งออกเซิร์ฟเลยอ่ะ
เอบวกหกสิบไหมเจ๊กเอบวกหกสิบไหมเจ๊ก
คือผมคือผมแค้นวันนั้นน่ะ
เฮ้ยพี่เปิดสิบกล่องได้
ที่พี่แบบ
เจ็ดอยู่ไหนอ่ะ
สาม S พี่ดวงดีป่ะวะน้องสิบกล่องได้สาม S อ่ะ
ไปข้างล่างเลยมาดิ
สิบกล่องได้สาม S อ่ะ
ตรงดีพี่ตรงดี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 
เออเด้งเลยเมื่อกี้
ได้บัญชีได้บัญชีได้
อุ้ยดวงมาว่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยสอง S มาอีกแล้วว่ะ
เนี่ยกูสี่สิบบาทกูซื้อเองเพราะกูซื้อบีบวกมาหกสิบบาท
อุ้ยเซิร์ฟนี้มันดูดคนว่ะคนดู
ครับเอาครบละ
ซื้อแหละ
มาแล้วรัวแอดมิน
เจ๊กกูมีเจ๊ก
ไอ้ห่าไอ้กล่องแรกโคตรขี้หมาสะทุนควายใครดู
ยาวยาวเก็บ
เจ๊กเอาเจ๊ก
กูบอกเลยกูเปิดโคตรเมื่อย
เอาไปเอาเอาเป็นเอา
อันนี้ใครมีแรงเปิดหน่อย
พี่พี่ผมโดนเกียร์พี่
มึงดูกูเปิดดิ ดูดิ S อีกแล้วเนี่ย S บวกแล้วเนี่ย
เจ๊กมีตรงนี้เอาไหมเจ๊ก
อุ้ย
เจเจ
เอาอะไร
ดู
ขอหัวตัวบีบวงหน่อยเจเจ
เอาอะไรเอาอะไร ไหนอะไร
เซิร์ฟแม่งดูดดวงชาติ
ขอหัวตัวบีบวงหน่อย
มาเทศมาเทศอยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหนไหนอะไรเออ
ผลไม้ทีมแม่งแบบโคตร fucking god อะ
อันนี้เซตละหก สิบเอาไหม
เอางี้ผม
เอาดิโอ้ได้บัญชีอะไรอย่างเงี้ยอู้
ผมก็ เดี๋ยว A บวกเลยไหมล่ะ
เอาเอาสองเซตเลย
ซัด A บวกเลยไหมล่ะ A บวกเลยไหมล่ะ
หกสิบ
โลมาตัวไอ้นั่นอาบังก็ได้
เอาคนละห้องแล้วน้อง
เยี่ยวไปแล้ว
เบาโตมานี่ก่อนเบาโต
เบาโต้เบาโต้ดิ
มีแต่หัวตัวเนี่ยไอ้เคียเนี่ย
แต่เขามาเอาเขามานำกีพา
เบาโตเข้ามานี่ก่อน
มันมีใครเอาไหม
เบอร์จะมาเข้ามานี่เสียเลย
เอา
โอ้โห
หัวบีบวงหาแลกตัวครับ
ยิงแค่ทีเกือบแตก
เบาโตหันหลังมาเพจก่อน
มีอยู่มีอยู่เนี่ย เออไม่มีตัวเลย หัวบีบวงหาแลกตัวครับ
คืออะไรวะช่วยอะไรน้องถือวิ่งไวเหรอ จะมีโอกาสได้วิ่งเหรอวะ
โอ้ตัวพี่วิ่งมาอยู่แล้วพี่ตัวพี่วิ่งมาอยู่
ขอบคุณครับ
มีโหดมีโหด
แล้ว
มันจะมีโอกาสได้วิ่งเหรอวะ
ตัวพี่โหดอยู่แล้ว
ปุ๊บโหดปั๊บเลยอะ
เลงไม่เก็บไว้ใช้เหรอ เปิดไม่เคยได้มีดนี้เลยได้แต่มีดเหลืองอะ
พี่อยู่เหลืองหรือเปล่าก็เลยมีแต่พี่เหลือง
ฮะ มาละเอามีดก็ไม่ได้ซื้ออีกแล้วกู
ว่าแปลก
ไม่ไม่ทีมไม่ทีมออกมันไม่ทีมตี้อะคุณตี้เราอะ
พี่อยู่ไหนอะ
ตีตีเลขยี่สิบเอ็ดไปดิ
อยู่ตึกล็อกกี้น่ะ
พี่อาร์ไปไหน
มั่วแล้วตึกล็อกกี้เลยตึกมันก็ตึกเฉยๆดิ
อยู่ห้องนึงหนึ่ง
Yes
เข้าไปนั่นเลย
เกอร์
โอเค
ไปโพสต์ดิ
คือดีๆกูแตกไปแล้วดิ
โพสต์ว่าคนทำคลิปมาละ
ลายจะจึน
คนมาเยอะแน่นอน
เออเออ
ไอ้ผมมีโค้งอะใครจะโค้งอะ
ผมก็ไหนแปด
เฮ้ยไม่ต้องโข่งแค่นี้พอแล้วแม่งจะเอาให้กูตายไงแค่นี้ไม่ไหวน่ะ
ไปไปโพสต์ที่มึงจะโผล่มาทำไมล่ะแป๊ะเขาจะรู้ไหมล่ะว่าเขามา
โค้งไม่เป็น
โอ้ไม่ต้องหรอกมา
เฮ้ยไม่ใช่แอดมินเว้ย
มันหมดเวลามาแล้วเว้ยอันนี้กูมาแถมให้เว้ยหมดเวลามาแล้วเว้ย
เฮ้ยฟังเว้ยเฮ้ย วะ
นี่หมดเวลาแล้วเว้ย
มาดิมาดิมาดิ
ๆขั้นเหี้ยอะไรแก
แต่ผมรู้เดี๋ยวนี้เกมมันไม่สบายเดี๋ยวไปครั้งที่แล้วที่มันมาช้าคือลงวิดีโอใหม่นะแต่ครั้งนี้ผมไม่รู้อะ
เยี่ยอยากยิงคนเว้ย มีมีหัวตัว
ชักว่าวดิ
A ปืน A บวกหกสิบขาใครเอามาก
ยี่สิบ
ไม่เคยออกเลยวะ
ยี่สิบที่อะไร
พี่ไปไหนพี่ไปไหนอ้าวคุณไปไหนครับเออ
เจ็ดจะพิมพ์ระยาวมั้งทำไมไม่มาช่วยหน่อยพี่อาร์ตจบ
ผมก็พิมพ์เนี่ยไม่ยาวนะ มันยาวตรงไหนวะ
เราโดดกูปะ
เอาคือได้ไง
เราโดดกูปะ
พี่โตนำเลยพี่
เอาเบอร์มาหน่อยแปะ
บนหัวเต็มเลยเฮีย
ศูนย์แปดเจ็ด
ที่ออกอยู่สองคนที่กู
จะโทรไปจองคิวอ่ะ
เป็ดเย็ดไก่
เอาไกลๆอ่ะ ไกลๆผมเจ็บครับ
มันอยู่ข้างเทิงมันอยู่ข้างเทิง
ข้างเทิงข้างเทิงตรงไหนวะเนาะ
ไกลๆผมเจ็บ
เทิงไหนอ่ะ
มันอยู่มันอยู่ทางไหนอะน้อง
นี่ไงหน้าเต็มเลยพี่
บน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 
เขาไปเขาตายนี่นะ
ไรเยอะเกิน
เขารอซื้อเนี่ย
บนดาดฟ้าก็มีเฮีย
เกือบเกือบห้าสิบคนฝั่งนู้นอะมองเห็นละ
บนดาดฟ้าก็มีนะพี่ยิว
โอ้ยิงไม่เข้าเลย
ร้อยยี่สิบสามสิบ
ยิวหลับบอกเลย
ปืนเฮี้ยอะไรวะอะไรกัน
รออะไรเฮียกี่กระบอก
โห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 
โตไปไหน
โหถามพี่ตัวไปไหนเห็นเพื่อนนอนไหมน่ะ น้อง เล่นอะไรวะน่ะ ปืนไม่ทันกินเลยเฮีย ปืนเคี้ยวไม่ทันวะ
ลูฟี่แม่งลงทุนออกเกมเข้าใหม่เลยไอ้เหี้ยมันช่วงวะปวด
มันยิงทีละเม็ดทีละเม็ดอะ ยิงตัวดอกยี่สิบเก้ายิงหัวแล้วสี่สิบห้าสิบป่ะ
โตโน่มายี่น่ากลัวจัด
โปรเจกต์ไอ้เจ็ตสตรีมอ๋อโปรเจกต์นี่หว่านึกว่าใคร
เอาว่ะเอสบวกเตรียมขึ้นว่ะ
ห้าสิบสามยิงหัวสองไม่ตาย
ลาน
มึงไหวเปล่านะ
หลับ
เฮ้ยเอ้ยยิงหัวเขาสิบเอ็ดว่ะหวานดิเงี้ยหวานดิเอ้ยข้างบนเอ้ยตรงนี้พี่ตรงนี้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 พี่ตรงนี้
เฮีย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 แตกข้างหน้าเนี่ย เฮียเฮียแตกข้างหน้าเนี่ย
คมคม เพื่อนเราอย่างคมอะ เพื่อนเรายิงเอแตกอะ
โอ้ซีรีแน่ ปืนเอสองกระบอกหาแลกปืนเอบวกครับไอ้แป๊ะไม่ได้สักอันเลยแป๊ะ
ตามทีไป
ไม่เอาซื้อซื้อซื้อสามสิบ
เฮ้ยพี่โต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  เฮียยา
ยิงหัวดอกละห้าสิบ
ซื้ออะไร มึงขายแพงอ่ะแป๊ะ
สองเม็ดเบิ้ลตายแต่ไม่ได้ตายแต่ปั๊มยาทัน
แพงอะไรนะโอ้โหก็ราคาราคาต่ำกว่าตลาดแล้วเดี๋ยวจะ
โอ้
อ๋อได้ไหมล่ะ
พูด
เอ็ดบวก
แบบเหมาสองอันได้ไหมล่ะ
เอ็ดบวกไอ้เหี้ยเอ็ดบวก
กูขายยี่สิบบาทเสือกไม่เอา
มันเอ็ดบวกแล้วเป็นเอ็ดบวกผมรู้ว่าเป็นเม็ดเดียวเป็นปืนรัว
ปืนปืนบอกเดียวนะ
หัวตัวปืนหัว
ไว้ทรง
สามไปแล้วเจ็ดสามไปแล้ว
ตัวปืนหกสิบหัวตัวปืนหกสิบห้ามกดราคาครับ
เฮ้ยปืนแล้วแกไม่บอกผมมาเพื่อนผมรอซื้ออยู่
สายก่อนก่อนสามทุ่มอีกอ่ะ
หัวตัวปืนหกสิบครับ
โอตอสามสาม
ก่อนเจ็ดจะมา
เอานั่นน่ะเออเมื่อวานกูนั่งโพสอยู่เออดีเว้ย
ไอ้เหี้ยอุ้ยติดติด
โทษโทษโทษ
หัวตัวปืนหกสิบ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แต่กูแค้น
ไอ้สักนอกยิง
เรียบร้อย นี่ไงหลับ โคตรเยอะ
อีกสอง
แต่ละจ้าพี่โตไปไหนไปไหน
มาเตรียมรวบตึงดิ
พี่นี่
เป็นวิ่งนี่น้องบวกอะไรวะน่ะ
ไม่ได้ปีเขาโดนหมดอ่ะบอกเลย
บวกห้าบวกห้า
การติด แม็กขยับไปไกลๆไป
เจ็ด
มีคนปะ
ไม่เอาจะรอนี่ โดนมา
เอาเอา
ขอรูปเลยเหรอ
กระจายโดนมาโซนกระจายโดนมาโซน
แม็กขอยืมแหวนหน่อยดิ
ไปทีมไปทีมไปทีม
ขายเฮ้ยมันปิดห้องไม่ได้วะ
ไม่มีตังค์เว้ยน้อง
สี่ร้อย
เห็นตรงนั้นก็แตก แตก ลูกนะ
ห้าสิบเอ็ดยิงหัวประมาณห้าสิบ
แตกบอกอยู่ในรู
ไม่เป็นไร
บังเกอร์ปิดกูเหรอเฮ้ยบังเกอร์ปิดกูหรือปิดใครวะละแต่เขา
ไม่ไหวแล้ว
ห้าสิบเอ็ด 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 โอ้น้ำวิ่งหมดน้ำวิ่งหมด โอ้ต้องอัพไซด์แล้วป่ะ
น้ำวองน้ำวอง
ผมกดให้แล้วร้อยอันเอาไหม
เอ้ยเอฟนี่เอฟนี่เอฟนี่
โอ้โหให้ซะเยอะเชีย หัวเดียวก็ขี้แตกกันน้อง
น้ำบองไอ้เหี้ยกูร่วง
เปลี่ยนเซตแล้วป่ะ
น้ำวอง
ต้องอัพไซด์ป่ะ
เที่ยงจริง
มีน้ำว่าวได้ไหม
ไม่มีเซตดีๆใส่เลยเว้ยตัวเนี่ย
เล่นปืนเอสเลย
เปิดกล่องเปิดกล่อง
มันไม่มีหัวตัวดีเปิดไปได้ดีได้แต่ปืนนะ
นี่เล่นปืนเอสเลย ไม่ไม่หัวตัวมันมีแค่เอสบวกพี่
น้องไหนดำบึ้งบึ้งดำเตา
ก็นั่นแหละไม่ได้บวกเลยน้องโอ้
เป็นน้ำดำบึ้งดำไหน
พี่ก็ใส่เอสก็ได้
โอ้ไม่ได้เว้ยเนี่ยรอให้กูไปแตกเลยเว้ยรอให้พี่ไปตายเว้ย
แต่ตัวพี่ก็ถึกอยู่แล้วอ่ะพี่ตัวพี่ถึกอยู่แล้วเว้ย ตัวพี่ถึกอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกใช่ปะล่ะ
อืมอืมไปงั้นไป
พี่ยิวเล่นเก่งด้วยอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเห็นเขาว่ากัน
อืม เนี่ย
ตัวถึกเจ็ดสิบเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้อวยอวยอวยขี้แตกของจริงอ่ะให้กูแตกอ่ะ
ตัวถึกเจ็ดสิบอ่ะรอดอยู่แล้ว
อันดับหนึ่งเสือไปอ้วนหรือเปล่าพี่
ไม่อวยพี่หรอกโหใครจะว่าทำไม่ยากขนาดนี้
อืม กูอันดับหนึ่งจริงนะกูมีเดฟอ่ะอ่ะ
โอ้ยพี่ก็คงยังไม่เปิดก๊อตได้จบหรอกมั้ง
อ้าวเดี๋ยวท้านะ
โอ้โห
อันนี้ผมเป็นเซต
พี่โอเนี่ยจาก
ยูยูมีคน
เล่นแล้วทุกคน
นี้เลยเนี่ย
donate
เซต
จากนี้
อ่ะยู
ฮาวเลย
เนี่ยเฮีย
พ่อชิงหยัง
บนเนี่ย
อะ
ฮะ
มีคน donate อ่ะพ่อชิงหยัง
ตรงนี้เลยเนี่ย
บอกกิงก้าเนี่ย มาจัดแล้ว
พ่อกินหยัง
จัดของทุกคนมา
สักกับบ่
ยาวว่ะวันนี้พอเปิดได้สับแล้วผมมีไฟเลยว่ะเพราะแบบ
ถือแกตลิงอ่ะ
ตอนแรกจริงของผมเปิดไปผมไม่ได้เงินได้อะไรผมไม่ได้ไปขายเลยแต่ผมแบบ
ตัวน่าจะหลับต่อนะบอกเลยพยายามเลยตรงนี้
คือมีอารมณ์เล่นต่อทั้งที่แบบว่าของที่ผมได้มาเนี่ยก็ไม่ได้ไปขายเลยเลยนะแต่แบบไอ้เหี้ยกูเปิดตั้งห้าร้อยกล่องกูโคตรเจ็บเลยโคตร
พี่ยิวไข่น้ำวองปั่นเปล่า
ไม่เคยครับ แต่ว่าเขายงบนหัวอีกแล้ว
แต่น่าจะหยุดจากโรนัลโดนั่นน่ะ
เดี๋ยวพี่ยูมีดอะไรอ่ะดาบโยรู้เหรอ
ไม่กระดาษที่เมื่อกี้คนให้มาไง
ไหนเฮียลองเอามีดอะไรฟันให้ดูหน่อย
แต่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 พี่เชื่อป่ะพี่ว่าไอ้ไอ้มีดซ่อมเนี่ยดีกว่านะอยากจะรู้ไม่แค่วิ่งไวเฉยพี่วิ่งไวห้ามั้ง
มีมีมีดฟันหีหาได้ของ
เฮ้ยพันห้าเนอะ
อู้ทำไมอู้ทำไมอู้ทำไม
ฮะอุ้ยเขาเล่นเอ็ดบวกเลยเว้ยอุ้ย
ไม่ได้ร้อย
เอ็ดบวกสองกระบอก
บวกสองตัวอุ้ย
คนเดียว
โอ้ย
เป็นตึกเป็นตึก
โอ้ยเป็นถ้ามีพี่ยิวก็เป็นสามกระบอกก็ดิ
พี่โตเป็นตึกพี่โต
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ถ้ามีพี่ยิวก็สามกระบอกแล้วนะ
รออะไรอ่ะ
เพราะเมื่อกี้มันก็จับกันอยู่สองอ่ะ
เจ็คขอขอตัวโฟน้ำหน่อยเจ๊
ให้ครับ
ขอเลยดิ
เฮ้ยแต่ปืนปืนเอนัดเดียวยิงหัวเอสบวกเข้าสี่สิบเจ็ดอ่ะ
ขอขอตัวโฟน้ำหน่อยเจ๊
ข้อสิบสองข้อสิบสองข้อสิบสอง
ไม่ปืนเอเนี่ยปืนนี่เนี่ยปืนสไนใหม่อ่ะเจ๊ก
ซ้ายมือมี ของเต็มเลย
เอาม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 าสิบห้าบาทไปหัวตัวบีบวกไป
ไอ้สไนเอใหม่เนี่ย damage สองพันสองอ่ะ
อะไรนะ
สิบห้าบาทหัวตัวบีบวกไป
เข้าหัวสี่สิบเจ็ด
เก็บไว้อมหัวแปะ
อ๋อไม่พูดไม่
ไวๆเลย
ขอฟรีเลย
เอาชอบปืนรัว
คันไข่วะ
ไม่โดนนะเด็ก
สิบบาท
กู กูเน้นเบิ้ลไงกูเน้นช่วยช่วยเสริม damage ไง
พี่อาร์ตอ่ะพี่อาร์ตอ่ะหูยิงยังโหดอ่ะ
ปกติขายยี่ห้าขายสิบห้าก็ดีแล้วพี่
สิบบาท
ไม่เว้ย
ทำไมหรอเพื่อนแบบ
กูจะเล่นเองแหละ
เอาเหรอ
ไอ้กองมันฝากกูขาย
ยี่สิบสามปีหัวเข้าหัวปะ
เล่นมันก็ตายปะไป
โอ้ยเอสบวกสองตัวเลยอ่ะสามตัวเลยอ่ะ
ออกสิ
เฮ้ยมันเซตอะไรวะทำไมเซต S บวกยิงหัวหลอกยี่สิบสามเองเหรอหรือมันเล่นรั่วปะ
โอ้เซ็ต
ปืนพี่มันรัวพี่
อ๋อหรือว่ามันเบาเพราะเมื่อกี้เล่นปืน
เล่นเฉยๆ
A มันเป็นชายช้างไงอย่างแรงเลย
เรื่องเยอะ
อ๋อ
ช้าแต่แรง
เฮ้ยใจเย็นครับคุณมาเล่นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เคยจับเอาจับครั้งแรกอ่ะเออแม่ง
สติสติที่เล่นมันไม่หน่อย
หลับ
เฮ้ยโดนแม่งล่อซื้ออู้
หลับหลับ
เฮ้ยที่ที่ mark อะหอคอยหอคอยเห็นปะที่ mark อะ
นะครับอ้วน
ขับอะไรท้ายหนึ่งเรียนตัวเอาปะ
เห็นเห็นที่
อันนี้อันอันนี้ไม่ใช่แอดมินซับด้วยนะพี่อันนี้เซ็ตเงินผมเองที่เล่นกับผมนะ
mark ปะเนี่ย
เออฟอร์มขำไม่สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึดปืนไปแปลกกูว่าตี้กูไม่ใช่นี่หว่า ข้างบนข้างบนมีนะเฮีย
อุ้ยโคตรแรงเลยยี่สิบเอ็ด เอาไปเอาไปมาถ้าดอกละยี่สิบกว่าก็ไม่แรงนะห้าเม็ดก็ตายเลยใกล้หกเม็ดก็ตายแล้วทำยาปั๊มไม่ทันก็ขี้แตก ปั๊มไม่ดีมีขี้แตกอ่ะเอาง่าย
เอาเรียบร้อยเอสแต่ขำมึง
ไอ้เหี้ยวงแตก
พี่โตเดี๋ยวพี่โตพี่โตพี่โต
โอ้ โอ้
โตแต่ไปดิ
คือหัวตัวมันกากแต่วันนี้คือเล่นเพราะว่าเออเห็นโคเนตี้มันออกเป็นเพื่อนผมเลยเล่นไว้เห็นไหมว่าหัวตัวมันกากมันมีแค่เอจริงๆก็ให้มินให้มาเว้ยแต่เสียดายปืนว่ะทุกคนปืนแม่งโคตรดีบอกเลยว่าแรงมากเออตอนแรกคิดว่ามันเบาแต่เออลืมไปว่าไปเป็น วี เอส นะครับกระสุนปืนรัวเสียดายว่ะไม่มีหัวตัวเล่นนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปเท่านี้ถ้ามีหัว S ตัว S น้ำมันเลยครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอจากวันนี้ก็อึ้งมากวันนี้มีความสุขครับตอนแรกก็งอมๆแหละเปิดห้าร้อยกล่องเมื่อยมือไม่พอไม่มีคุยเลยตอนนั้นคือเปิดได้หัว S อันเดียวนะห้าร้อยกล่องเหลือเชื่อแต่พอมาเปิดเซิร์ฟคนได้เยอะไอสัตว์ไม่ถึงยี่สิบ สามสิบกล่องไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบกล่องด้วยได้ สาม S กับ S บวกนะครับแล้วหลังจากนั้นคือได้รัวๆทุกคน สอง S สอง S แล้วก็ S บวกนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปเท่านี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยทุกคนไปละขอบคุณครับ